บ่าวเต้ยพลได้ไปงานเคาท์ดาวน์นะครับอยู่เซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องนะครับสิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้ไปพ้อได้ไปเจอมากับตัวเองนะพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่าวเต้ยพลประทับใจแหละ บ่าวเต้ยพลอยากสิเล่าสู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่ฟังนะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวว่าทางฝั่งไทยพี่น้อง สำคัญมากนะบ่าวเต้ยพลเห็นแล้วแบบน่าเอาเป็นตัวอย่างพี่น้องนะประเทศไทยเฮ็ดได้ดีอีหลีพี่น้องนะครับ สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel ครับผม มื้อนี้พี่น้องบ่าวเต้ยพลอยากจะมาเล่าเรื่องเล่าวนะพี่น้องที่ความประทับใจที่บ่าวเต้ยพลไปเมื่อคืนอ่า งานเขาดาวอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้อง คนนี่หลายขนาดพี่น้องนะบ่จักกี่แสนกี่ล้านคนนะบ่ว่าสิเป็นต่างชาติพี่น้องนะหลายๆเชื้อชาตินะเต็มอยู่หั่นพี่น้อง ต่างดาวก็มีพี่น้องลาวเขมรพม่าเนาะก็เต็มคือกันพี่น้องนะครับ ถนนพี่น้องนะครับปิดถนนนะครับสี่แยกไม่ให้รถวิ่งไม่ให้รถสัญจรนะพี่น้อง และสิ่งที่บ่าวเต้ยพลประทับใจอย่างหนึ่งนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะของคนไทยพี่น้อง บ่าวเต้ยพลเห็นเมื่อคืนนะพี่น้องว่าจากหัวใจจากความเป็นจริงนะหนึ่งเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็มีเมื่อคืนแล้วก็เจ้าหน้าที่ สายตรวจนะ หลายๆร้อยนาย คอยเดินตรวจตาตลอดนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็คือบ่าวเต้ยพลไปอยู่ในงานนะครับคนนี่แน่นนะแต่ได้ความสบายใจกลับมาพี่น้องก็คือแบบบ่าวเต้ยพลคิดในใจว่า งานนี้นะครับคนจะเยอะขนาดไหนนะครับเรื่องความปลอดภัยนี่เบอร์หนึ่งนะครับหายห่วงอันนี้บอกแต่พ่นบอกอีหลีเด้หายห่วงเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นหลายแฮงเพิ่นยื่นตรวจตาตลอดนะก็คือเพิ่นหลายก็จริงนะแต่เพิ่นบ่ได้มาจุนจ้านกับคนนะบ่ได้จุนจ้านกับเฮานะเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นไปเพิ่นก็ยืนเดินตรวจนะครับผัดกันไปผัดกันมาเดินวนตลอดนะครับแต่ว่าไม่ได้มาขอตรวจเอกสารมาตรวจนู่นตรวจนี่ไม่มีนะครับ ก็คือดูแลความเรียบร้อยอย่างเดียวนะครับแบบบ่าวเต้ยพลเห็นแล้วเมื่อคืนโอ้โหพี่น้องนะก็คือแบบโอ้สบายใจนะ สิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้รับนะแบบว่าโอ้โห คือแบบ คนร้ายก็จริงนะแต่ว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องนะแน่นนะเมื่อคืนคนแน่นมากพี่น้องนะครับก็คือที่แรกบ่าวเต้ยพลก็จะเข้านะจะเข้าไปในงานนะพี่น้องนะก็พยายามเดินนะครับอัดกันเข้าไปนะแต่เข้าไม่ถึงนะครับบ่าวเต้ยพลต้องถอยนะหายใจไม่ออกเกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นลมเมื่อคืนบ่าวเต้ยพลก็เลยถอยออกมานะถอยออกมาแล้วพี่น้อง ก็ย่างเดินนะพี่น้องเดินหรือว่าย่างไปอ่านอ้อมข้างหลังห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะพี่น้อง เดินอ้อมไปพี่น้องนะคิดในใจคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเดินทะลุไปประตูน้ำได้ฝั่งนี้ พอไปถึงไม่ใช่นะครับก็คือเจ้าหน้าที่พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเหล็กกั้นไว้แล้วนะครับห้ามเข้า ผมก็ไม่รู้หรอกเหตุผลว่าอะไรผมก็เลยถามพี่เขาบอกว่าไปไม่ได้ครับจุดนี้จะเป็นจุดที่จุดพลุนะครับจะเป็นจุดที่จุดพลุ บ่าวเต้ยพลก็ยืนมองสักพักหนึ่งอ๋อ ตรงข้างหน้าบ่าวเต้ยพลพี่น้อง อ่า เพิ่นมองเพิ่นเก็บพลุไว้เพื่อเตรียมจุดเคาท์ดาวน์พี่น้อง บ่าวเต้ยพลก็เลยยืนอยู่หั่นพักๆหนึ่งพี่น้องนะ และบ่าวเต้ยพลก็แนมไปเห็นนะพี่น้องนะ อ่าพี่ๆดับเพลิงนะพี่น้องนะที่เพิ่นนั่ง รอสแตนบายพี่น้องนะสิ่งที่บ่าวเต้ยพลประทับใจเด้ ประมาณสิบนายได้นะรอสแตนบายถือสายยางนะครับ อ่าพอปุ๊บห้า สี่ สาม สองนะครับประมาณสิบนาทีนี่แหละเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมเอาสายยางต่อกับสปริงเกอร์น้ำอะไรเรียบร้อยนะครับตั้งนะครับนั่ง เขาเรียกอะไรนะนั่งรอแล้วนะครับตั้งแถวรอนะครับถือสายยางรอนะครับเตรียมฉีด ถ้าเกิดจุดพลุระเบิดตุ้มแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ จะเข้าสแตนบายระงับเหตุทันทีนะผมว่าแบบ ผมเห็นการจัดงานการเตรียมรับมือของคนไทยผมบอกได้เลยว่าผมประทับใจมากๆอันนี้จากหัวใจพี่น้องนะคนบ้านนอกคนหนึ่งก็บ่เคยเห็นดอกอ่า บ้านบ่าวเต้ยพลเองก็บ่เคยมีแบบซี้เนาะเป็นคนบ้านนอกก็บ่เคยเห็นนะว่าการเตรียมความพร้อมแบบขนาดนี้พี่น้อง เขาเจ้ายื่นตาเลยนะแล้วก็ ห้า สี่ สาม สองปุ๊บนะครับจุดพลุขึ้นนะครับนับถอยหลังนะพี่น้องว่าผิดนะห้า ห้า สาม สอง หนึ่งนะพี่น้องแล้วก็จุดพลุบัดนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ยื่นตั้งแถวปั๊บนะครับทีนี้นะครับพี่ๆเทศบาลนะครับที่ทำความสะอาดสแตนบายข้างหลังรอนะครับถือไม้กวาดถือถุงนะครับเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อเก็บเศษซากพลุที่ ระเบิดขึ้นไปและร่วงลงมานะครับสิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้เห็นว่าบ่าวเต้ยพลก็สตันไปพักหนึ่งพี่น้องโอ้ประเทศไทยนะ การจัดงานครั้งหนึ่งนี่แบบ ทุกหน่วยงานแบบร่วมแรงร่วมใจกันเตรียมความพร้อมแบบ สุดๆแบบว่าเออผมบ่าวเต้ยพลคิดในใจนะไม่แปลกใจทำไมประเทศไทยคนถึงอยากมาเที่ยวเยอะหลายๆประเทศทำไมถึงแบบ ขึ้นเครื่องมาเขาดาวที่ประเทศไทยหนึ่งเลยคือ ความปลอดภัยผมว่านะความปลอดภัยสองมาคือคนไทยจัดหนักจัดใหญ่พี่น้องจัดหนักจัดเต็มนะ จุดพลุเนาะก็หลายร้อยเกือบร้อยบ่เมื่อคืนบ่าวเต้ยพลก็บ่ได้นับพี่น้องนะครับ นะก็บ่ได้นับเลยนะครับก็คือตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นลืมไปเบิดนะไปเบิ่งไกลๆนะเพราะว่าจุดที่บ่าวเต้ยพลยืนอยู่นี่ก็ประมาณ บ่ถึงร้อยเมตรพี่น้องนะครับบ่ถึงร้อยเมตรดอก <coughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ๆพี่น้อง อ่า ที่นี่ ยืนนะครับผมก็ ตัดสินใจถ่ายนะถ่ายพลุนะครับทีแรกผมเห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่รอสแตนบายอ่ะดับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินไฟไหม้เนาะผมก็อยากถ่ายนะแต่ว่าตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าถ่ายนี่จะไม่ได้พลุนะครับผมก็เลยไม่ถ่ายเมื่อคืนนะครับพอจุดพลุเสร็จนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ๊บนะครับ พลุหมดนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเหล็กออกนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลพี่ๆทำความสะอาดวิ่งเข้าไปเก็บไปกวาดนะครับ มันคือรวดเร็วทันใจและมันแบบว่าเฮ้ยผมเห็นเลยว่าเออคนไทยเขาทำอะไรเขาเอาจริงเอาจังและเขา ทำแบบว่ารวดเร็วนะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลเห็นแล้วบ่าวเต้ยพลยืนมือเลย บ่าวเต้ยพลแบบขอชื่นชมจากใจนะ แต่กับมื้อนี้ก็อยากมาทำคลิป อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า เป็นหยังประเทศไทยถึงเจริญ ประเทศไทยถึงพัฒนาได้ ก็ย้อนหลายๆหน่วยงานหลายๆคนเอาใจใส่นะบ่าวเต้ยพลว่า หลังจากนั้นบ่าวเต้ยพลก็เดินออกมานะครับ คนก็เยอะแน่นพี่น้องเบียดกัน โอ้โห ใจแทบขาด แต่ว่าย่อมพี่น้องย้อนมีความสุขย้อนอยากเห็นสิ่งที่งามๆสวยๆงามๆเป็นดอกไม้ไฟเป็นผู้บ่าวเต้ยพลเห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ถึงคนสิหลายก็ย่อมพี่น้องเบียดกันออกมาแล้วก็ เดินข้ามถนนไปอ้อมออกอ่าไป ซอยไหนไม่รู้แหละเห็นคนเดินไปทางไหนผมก็เดินตามไปโผล่ตรงรถไฟฟ้านะครับ ทีนี้ตรงนั้นก็ปุ๊บนะครับก็จะมีขยะเนาะคนเยอะก็ยอมรับว่ามีขยะนะครับมีขยะแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจคือเจ้าหน้าที่ อ่าเทศบาลเนาะรถขยะมาปุ๊บนะครับรถขยะมา คนที่เก็บคนที่กวาดก็ทำเร็วมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนขึ้นรถนะครับ รถก็ค่อยๆขับมาคนที่เก็บขยะก็เก็บคนที่กวาดก็กวาด โอ้โหเมื่อคืนผมไปยืนแล้วผมก็ถ่ายคลิปอยู่นิดหนึ่งนะแต่ผมลบทิ้งว่า ผมไม่ไหวจริงๆเพราะถ่ายนิดเดียวมันไม่ได้ใจความนะ แบบเออวันนี้ผมอยากมาขอชื่นชมนะว่า คนไทยทำได้ดีมากๆครับที่แบบจัดงานอะไรก็ตามคนไม่รู้กี่ล้านคนไม่ได้ว่าแสนนะเมื่อคืนล้านนะครับกี่ล้านคนผมไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเยอะมากนะครับจากถนน เพลินจิตก็เต็มนะครับตรงแยกก็เต็มนะครับโน่นเกือบไปถึงสยามพารากอนนู่นครับคนเดินมาเต็มเมื่อคืนนะครับแล้วก็ตรงฝั่งตรงฝั่งเนี้ยนะครับประตูน้ำก็เกือบไปถึงแยกประตูน้ำนะเมื่อคืนคนเต็มนะครับอัดแน่นเลยนะครับคนเยอะมากไม่รู้กี่ล้านคนนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เจ้าหน้าที่ เทศบาลเก็บกวาดโอ้โหแบบรวดเร็วมากๆครับสิ่งที่ผมประทับใจคือผมประทับใจจริงๆนะครับนี่คือแบบ เห็นแล้วแบบอยากโอ้อยากเอาไปเป็นตัวอย่างนะที่บ้านผมนะถ้ามีแบบงานอะไรแบบอย่างนี้นะก็คือผมเห็นแบบงานวัดงานอะไรที่บ้านผมเนาะงานกาชาดอะไรใหญ่ๆพองานเลิกงานจบก็ทิ้งขยะเกลื่อนกันไม่มีใครเก็บใครกวาดทำไมแบบ ทำไม่เป็นเหมือนคนไทยคิดไม่เป็นเหมือนคนไทยอันนี้ผมไม่เข้าใจนะอันนี้ส่วนตัวผมนะส่วนตัวนะครับก็แค่นี้แหละผมอยากพูดนะผมขอชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็ ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่มา support ที่มาให้กำลังใจที่มา อยู่เป็นแรงผลักดันให้ผมนะครับที่ยังเมตตาผมแล้วก็สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ก็ คิดสิ่งไหนนะครับปรารถนาสิ่งไหนก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสมมุ่งมั่นปรารถนากันทุกคนแล้วก็ให้เจริญเจริญหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ